นักสืบอลิสแตร์กับปริศนาข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น ในเมืองที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มีนักสืบผู้โด่งดังนามว่าอลิสแตร์ เขามีชื่อเสียงด้านการไขคดีที่ซับซ้อนที่สุด ด้วยสายตาที่เฉียบคม และจิตใจที่หลักแหลม ทุกคดีฆาตกรรมดูเหมือนจะรอคอยการมาถึงของเขา วันหนึ่งมีข่าวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วเมือง คุณไซรัสผู้มั่งคั่งถูกพบเสียชีวิตในห้องสมุดส่วนตัวของเขา คดีนี้เต็มไปด้วยปริศนา ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีพยาน และไม่มีอาวุธ อลิสแตร์เริ่มสอบปากคำผู้คนในละแวกใกล้เคียง คุณนายเกเบิลเพื่อนบ้านผู้ช่างพูดรีบเข้ามาหาเขา ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าใครทำค่ะ เธอกระซิบ ฉันเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เดินวนเวียนอยู่แถวนี้ เมื่อคืนนี้เขาดูน่าสงสัยมาก อลิสแตร์พยักหน้า นั่นเป็นข้อคิดเห็นที่ดีครับ คุณนายเกเบิล เขาอธิบาย ข้อคิดเห็นคือสิ่งที่เราเชื่อหรือรู้สึก แต่ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่ มันเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเรา แต่ข้อเท็จจริงต่างออกไป อลิสแตร์กล่าวกับตัวเอง ขณะที่เขากลับไปที่ห้องสมุดของคุณไซรัส ข้อเท็จจริง คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง มันคือความจริงที่เราสามารถเห็น สัมผัสหรือวัดผลได้ เขาเริ่มสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้ง ไม่นานนักอลิสแตร์ก็พบร่องรอยบางอย่าง รอยเท้าขนาดใหญ่ที่ประทับอยู่บนพรมใกล้หน้าต่าง มันเป็นรอยเท้าของรองเท้าบูทที่มีลวดลายแปลกตา นี่คือข้อเท็จจริง เขากระซิบ สิ่งที่พิสูจน์ได้ อลิสแตร์เรียกเจ้าหน้าที่มิลเลอร์มาช่วยตรวจสอบ เจ้าหน้าที่มิลเลอร์ครับ รอยเท้านี้มีขนาด 12 นิ้ว และมีลวดลายดอกยางเฉพาะตัว อลิสแตร์กล่าว นี่คือข้อเท็จจริงที่เราสามารถยืนยันได้ เจ้าหน้าที่มิลเลอร์จดบันทึกอย่างรวดเร็ว ขณะที่ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงอลิสแตร์ก็พบหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง กระดุมเสื้อโค้ทสีดำที่หลุดออกมาจากเสื้อ มันมีตราสัญลักษณ์รูปนกอินทรีประทับอยู่ นี่ก็เป็นข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่ง เขายิ้ม หลักฐานที่จับต้องได้ อลิสแตร์นำรอยเท้าและกระดุมไปตรวจสอบกับฐานข้อมูล เขาพบว่ารอยเท้าเป็นของรองเท้าบูทที่ผลิตขึ้นพิเศษสำหรับนักล่าสัตว์ และกระดุมนั้นเป็นของชมรมนักล่าสัตว์ท้องถิ่น ข้อคิดเห็นของคุณนายเกเบิลเกี่ยวกับชายแปลกหน้าเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อมีข้อเท็จจริงมาสนับสนุน ด้วยข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ อลิสแตร์จึงสามารถระบุตัวฆาตกรได้ในที่สุด มันคือชายแปลกหน้าคนนั้นจริงๆ เขาเป็นนักล่าสัตว์ที่แอบเข้ามาในบ้านของคุณไซรัส เพื่อขโมยของมีค่า การไขคดีนี้สอนให้ทุกคนรู้ว่าข้อคิดเห็นอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ข้อเท็จจริงเท่านั้นที่จะนำไปสู่ความจริงได้เสมอ